พามาดูต้นไม้สวยๆนะคะ ดอกไม้ค่ะ ดูใบเขาด่างสวยมากเลยค่ะ อันนั้นเขียว อันนี้ด่างค่ะ สวยขอบขาว สวยมากค่ะ อันนี้อยู่ข้างโบสถ์นะคะ อยู่ข้างโบสถ์ค่ะ สวยมาก เป็นแถวยาวเหยียดเลย ด่างสวยมาก ไม่รู้เขาเรียกชื่ออะไรนะ แต่ตอนนี้ดอกเขาร่วงหมดแล้วค่ะ ก็เหลือแต่ใบสวยๆเงี้ยชอบมากค่ะ แล้วถ้าเราจะซื้อนี่ก็แพงด้วยนะคะ แพงมากเลย แล้วก็เขาจะไม่จำเป็นต้องซื้อบ่อย ถ้าเราปลูกที่บ้านนี่เขาจะขึ้นทุกปี แต่หน้า winter หรือหน้าหน้าหนาวเนี่ยเขาจะจะเหี่ยว ตรงนี้สวยมากค่ะ แล้วพอหน้าร้อนเขาก็จะบานออกมางอกขึ้นมานะคะ ฝนตกอีกแล้วค่ะตอนนี้ สวยมากค่ะ ตรงนี้ใบใหญ่มาก ฝนตกนะคะ เดี๋ยวเราหลบฝนก่อน ฝนตกค่ะ เนี่ยสวยมาก สวยมากค่ะเนี่ย ใบใหญ่มากตรงนี้ ตอนนี้ฝนตกด้วยนะคะ ฝนตกด้วยค่ะ สวย สวยจริงๆ เป็นแนวยาวไปโน่นเลย สวยมากค่ะ สวยมาก